วันนี้สองตัวครับ วืบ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 
แฟนคลับเฮทั่วประเทศสาวกุ๊ก
เออ
แต่เฮานี่ติเฮาลืมมื้อหลงมื้อ
เฮานึกว่าหวยออกมื้ออื่น
อ้าวเฮาก็บ่ฮู้ว่าหวยออกมื้อนี้แหมมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
เอ อ เออ แม่นจะแม่น
เข้าใจปกติหวยต้องออกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
วันที่หนึ่ง แต่มื้ออื่นเป็นวันอาสาไงวันพระวันพระใหญ่วันหยุดอา
อ๋อลืมเฮาลืมเป็นวันหยุดพร้อมอืม
เพิ่นก็เลยเลื่อนมาออกมื้อนี้
อ่า
นั่นแหละ
แต่ว่าแฟนคลับหมอลำเฮาเชื่อได้เลยว่าได้โชค
แม่น
ได้ลาภกับบอสโจยมนินทร์เนี่ยกันทั่วหน้าเบิดประเทศไทยพี่น้องแม่นผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดอันได้เบิ่งคลิปที่บอสโจเราไปจับอันลูกปิงปองอีกแล้วมื้อคืนเราไปทำบุญอยู่วัด
หลายแรง แม่น จะแม่น โอ๊ย เออ เออ
หัวลำโพงไปทำบุญโลงศพแล้วก็ก็คือก็บ่ลืมที่จะจับเสี่ยงโชคแหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยได้มาเด้
อืม แม่น
งวดก่อนก่อนพุ่นเราได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์อ่าเราก็ออกตรงๆอืม
งวดก่อน ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แม่น แล้วบ่ได้มีแค่นั้น ออกฮอดนั่นวันเกิดเพิ่นน่ะเดะสามสิบน่ะ
แม่น
ออกแล้วออกอีก สามศูนย์ศูนย์สามสามงวดแล้วเดะ
สามศูนย์ศูนย์สาม
ศูนย์สามสามศูนย์น่ะเออ
อืม แม่น วนอยู่นี่ล่ะอะวันเกิดบอสโจวันที่สามสิบมิถุนา
แม่นวนอยู่ แม่น ถูก
ตั้งแต่นั้นน่ะ
อืม
ออกมาสามงวดแล้ว
แม่น
ป๊าดแล้วมื้อคืนนี่กะ
จะแม่นเพิ่นเนาะ มีบุญบารมีคักอีหลีเนาะ
อืม
บอกพี่นงพี่น้องถูกนำนี่นะ
เอา เออ สิเว้าสู่ฟังก่อนก็คือ
อืม
เพิ่นปล่อยคลิปออกมาเนาะเพิ่นกลับไปทำบุญลงศพนี่ล่ะแล้วก็ไปอ่าได้ได้ไปเสี่ยงโชคนำ
จั่งใด อืม อืม อ๋อ
เพราะว่าแฟนคลับก็เรียกร้องหลายเพราะว่าบอสโจเคยได้โชคนี่
แสดงว่าอ๋อ เพิ่นเอานี่ ๆ ๆ เพิ่นเอาสดให้เลย สามห้านี่
แม่น ก็คือจับสามโตก่อนตอนแรกน่ะ
ป๊า ด เออ ๆ ๆ ๆ
จับสามโตได้หนึ่งเก้าสี่แล้วก็จับเทื่อที่สองเป็นเลขสองโตได้สามห้าแล้วหวย
อาๆ ๆ เด้ อืม
รัฐบาลข้างล่างอ่ะออกหนึ่งหนึ่ง
อืม
ข้างบนออกสี่ห้าสามแล้วบอสโจจับได้สามห้าสาวกุกเอ
เออ เออ เอ้
ยถือกันทั่วหน้าจนเซียนนท์ละว่าพระอาจารย์โจอาจารย์โจว่าสั้นป๊าด
อ ๆ ๆ แม่ น ตั้งสำนักซะว่าซั้นเออคันสิโพดปานนี้
ต่ำสังนักได้แล้วมั้งอืม
คันสิให้คนได้โชคนำปานนี้ โอ๊ย ข้อยก็งึดหลายเออ
ก็ถือว่า
ๆ ๆ เพิ่งมาเห็น
บอสโจกับอุ๋งอิงเนี่ยเป็นความหวังของหมู่บ้านเป็นความหวังของคนประเทศในประเทศเลยีนะความหวังของประชาชนที่ที่รุ่นโชครุ่นอ่าหวยอยู่จังซี่แหม
เออ อีหล เออ ผู้ เพิ่นแจกโชค อั่นแฟนคลับสาวน้อยขนาดเนาะช่วงนี้เนาะเออจั่งแม่นพ่อลูกคู่บุญบารมีอีหลีเนาะ
อืม แม่น อีหลี
ช่วงก่อนนั้นก็น้องอุ๋งอิ๋งมาแจกโชค
อืม เนาะ
มานี่ก็พ่อบาดนี้
อืม
เออ
แต่อุ๋งอิงก็ได้หลายงวดเด้แต่จริงๆอ่ะที่ไปจับอยู่ศาลแม่ฮันนี่อ่ะได้สองงวด
อืม น่ะ อา ๆ ๆ
แต่หลังจากนั้นน่ะคำพูดอุ๋งอิงอ่ะที่คนเอาไปตีได้ก็คือหลายงวดเลยงวดนั้นบอกว่ารถหกสิบล้อ
อา ไปตีได้เออ เออ
ก็ออกหกศูนย์
ออก หกศูนย์ เออ
แล้วงวดที่ผ่านมาที่ว่าวันเกิดบอสโจนี่ล่ะอุ๋งอิงบอกว่าสิลางาน
อือๆๆ อืม
จะลางานสามสิบวัน
อืม
หวยก็ออกสามศูนย์
เออนั่นแหละ
อืม
มันมี เราก็เว้าต่อเนาะพี่
แต่ว่า
ครับ
น้องเนาะ
อืม
จากที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋ง อั่น ให้คำใบ้ที่บอกหวยถูกเนาะ
ครับ
ว่าลางาน
แมน
สามสิบ มื้อหวยก็ออก สามศูนย์ อีกนั่นแหละ
อืม
มันก็มาตรงกับ อั่น อ่าจังได๋ก็บอสโจก็มาจับอีกแม่นบ่ต่อมาเลย
แม่นงวดนั้นคือมันเป็นงวดเดียวกัน
อืม
บอสโจกับวันเกิดบอสโจก่อนแล้วน้องอุ๋งอิงลางานสามสิบมือมันก็ออกสามศูนย์
อืม อ่า อ่า
แล้วก็งวดนั้นก็ออกอันนี้น้ำเด้หนึ่งหกหรือหนึ่งเจ็ดนี่แหละหนึ่งหกเออ
อ่าหนึ่งหกหนึ่งหก
หนึ่งหกก็คือ
เออ
ก่อนวันเกิดอุ๋งอิงก่อนที่จะอายุสิบเจ็ดปีก็คืออายุสิบหกแหมเออถ้าเป็นคนซื้อวันเกิดน้องก็สิได้
อ่า เออเออเออแม่นแม่น มีคนได้อยู่เด้ล่ะมีคนได้อยู่
โชคอีกมีมีคนหลายๆ
เออ
อืม
ดีเนาะเพิ่นก็ให้โชค เอฟ ซี เพิ่นเนาะตอบแทนเนาะ เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคนำหลายอยู่เด้ล่ะ
แม่น
ได้โชคนำบอสโจนี่ทราบไปเบิ่งนี่
ถือว่าบอสโจนี่มากับดวงมากับแบบว่า
มากับดวง
โชคมากับอย่างอีหลีคันเป็นแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับบอสโจแฟนคลับอุ๋งอิงเนี่ย
อืม อืม อ่า
จะได้โชคนำเพิ่นตลอดถ้าแม่นหมู่เจ้ามีโชคมีดวงนะแต่ว่าเขาก็เป็นแฟนคลับแต่เขาอ่ะบ่มีดวง
อื ม เฮา เฮาบ่มีดวงเฮานึกว่าหวยสิออกวันที่สามสิบเอ็ดเอ้ยวันที่หนึ่งนี่นี่นี่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าสามสิบเอ็ดนี่จะแม่นไหมว่าซั่นงวดที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเออเฮา
อ่า เออวันที่หนึ่ง อืม อืมวัดหัวลำโพง
เออ นี่ ที่เพิ่นเอาลงเลี้ยวนี่สามหาบางทีพี่น้องเอ้ย้
โอ ย
จังไหนคนก็ซื้อสามหาหาสามเลขมันออกหาสามเนาะ
แม่นแม่นแม่น แต่ว่าส่วนใหญ่ก็หลายๆหม่องก็อั้น
อืม อืม
แต่ก็คนก็ซื้อได้อยู่แม่นเลขนี้อั้น
อัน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  อันเลขจักเลขอีหยังเลขดังหรือว่าดังนำบอโจนำก็มีเด้แม่นเพราะว่าเขาติดตามอุ๋งอิงกับบอโจเด้ส่วนมากแม่หวยอีหยังนั่นเออ
อืม ดังนำบอสโจแม่นบ่ แม่นแม่นแม่น แต่กี้เฮ็ดจั่งซี้เด้สาวกุก
เราบอก อยู่ถือ เออ
เลขที่อุ๋งอิงจับอยู่ศาลแม่ฮันนี่เนี่ย
อืม
พอจับแล้วปุ๊บหวยอั้นเบิดประเทศไทยเลยจั่งซี้ก็มีลอตเตอรี่ก็คือ
เออแม่ ลอตเตอรี่ก็เก็บ
เก็บ
แม่ค่ะเก็บ
แม่ค้าต่อให้ยังบ่ขายก็เก็บไว้ก่อนอืม
แม่พูนน่ะ ป๊าดมาเช็คเบิ่งเขาเจ้าซื้อนำบอโจอย่างเดียวเลยจังซี่ร้อยคูณร้อยจังซี่ล่ะ
อืม ป๊า ดนี่คนนี้ก็ถือเอ้า มีคนถือหลายบ่ลองอ่านส่องคอมเมนต์ดูล่ะสาวกุก
ถูกหนึ่งสองพูนน่ะ
อืมอืม
อันนี้สองร้อยคูณสองร้อยสามร้อยเอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
อืม
เลขบอดดูแม่นมากว่าสันหาสามสามหาว่าสันบางทีลงหาสามสามหาขอบคุณมากค่ะ
อืม แม่นอีหลี
ขอบคุณค่ะป๊าด่
นี
หาร้อยก็คอมเมนต์ขอบคุณค่ะป๊าดขอสมาดีใจน้ำหัวเจ้าแท้
ป๊าด ป๊าดแสดงว่าคนถูกเยอะมากเออ
อุ้ยขนลุกป๊าดขอบคุณค่ะดีใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะอย่างเดียวเมนขอบคุณค่ะอย่างเดียวแสดงว่าอะไร
แสดงว่าได้เยอะมาก ป๊าดอีหลีขอบคุณเบิดเลย
แค่ไว้แต่ลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่เห็นว่า อันนี้หาสามมันเลขบนเนาะเอ
มันออกเทิงๆอืม
อคุณน่ะ ขอบคุณมากค่ะวาสันป้าแต่ละคนมีแต่ผู้ใดคักคักๆอืมมีแต่ได้โศกน้ำเพิ่น
อืม อืมอู้มีแต่คนขอบคุณแสดงว่า
อืม แม่ไม่ได้ว่าถูกน้ำจ้าถูกน้ำจ้า
ถูกเยอะมาก
อุ
คำข้อบคุณประมาณอ่ะห้าร้อยคอมเมนต์ขอบคุณแล้วสี่ร้อย
ย อยู่ใน YouTube อีกต่างหากเด้อค่ะ อันนี้ Facebook บางคนก็บ่ได้มาติดตาม
แมนอื ม แล้วพึ่งลงคนที่ยังบ่ได้มาคอมเมนต์ก็อีกหลายเชื่อว่าคนถือหลายมาก
เออ แม่น บอโจพึ่งลง
ป้าเจ้ามือเจ้ามือ
ป้าคือสิเฮขนาดเนาะบอโจเนาะ
เจ้า เจ้ามือคือสิจุก
เออ เออ จุก แต่ว่าคันเจ้ามืออันให้ครึ่งหนึ่งก็คือบ่อันก็พอได้อยู่พุ่นน่ะบอโจเราเฮ
อืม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 แม่นอยู่ เต็มเต็ม
อืมเต็มเต็มๆน่ะ ออกสามหา
จังอู้
คักอยู่ดอกเออ
สิดีใจคักเนาะ
ดีใจตั่ว เพราะพี่น้องก็ซื้อนำหลายเด้เออ
หลายหลาย ป๊าด แต่ว่าแม่นอีหลี
ได้ตั้งความหวังนำหลายแม่น
เว้าถึงว่าวัดหัวลำโพงเนาะ
อืม
ที่เพิ่นไปขอโชคขอเลขนี่เนาะ คือแม่นมากให้โชคมาให้โชคบอสโจกับแฟนคลับแล้วสองงวดแล้ว
อืม แม่นเพิ่นก็ เพิ่นก็บุญบารมีเพิ่น เพิ่นก็ทำบุญเนาะ
อืม ๆ ๆแม่น
เพิ่นก็เลยแบบว่าเหมือนว่าเอาบุญของเพิ่นนี่
ๆ ๆ อืม
มาสู่พี่น้อง มา อั่น เอาบุญนำกันแหม พี่น้องก็เลยโชคดีโชคหมานนำกัน
อืม
นั่นล่ะค่ะ สาวกุ๊กก็อยากแนะนำเด้บ่าวโจ้ สำหรับคนที่ได้บุญได้โชคทางนี้ก็ให้ไปต่อบุญแหม เออเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ ต้องต่อจั่งใดล่ะ
ก็คือทำบุญทำทานนี่แหละ ก็คือวันเสาร์วันพระวันหยังเราก็ทำบุญ
อ๋อ ๆ ๆแม่น ๆ ๆ ๆ อื
เออ ทำบุญเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ก็นี่แหละเหมือนว่าการต่อบุญการต่อชีวิต
อๆ ๆ ๆ ครับ อืม อืม
เพราะว่า สาวกุ๊กก็เพิ่งไปอ่านมาอ่าเพราะว่ามันเป็นเหมือนทุกขลาภจั่งซี้แหม
ครับครับผม อา
เออสิได้น้อยได้หลายเราก็ทำบุญตามใจเรา
ครับ
อั่น ว่าแต่เราสิทำบุญก็คือเราได้บุญแล้วเออตามจิตศรัทธาแม่น
อืมตามจิตศรัทธานั่นล่ะเนาะแต่ว่าเชื่อไว้ก็บ่เสียหาย เขาเอิ้นเขาบอกว่าเวลาได้โชคได้หยังซี้ให้เราเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
บ่เสียหาย อืม แม่น
แล้วโชคเราสิมาต่อกันเรื่อยเรื่อยเออ
มาต่อกันแม่น เหมือนต่อชะตาชีวิต เหมือนต่อบุญเราไปอีกไงเออ
อ๋อ อืม
นั่นแหละ นั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเราก็
ครับ
อุ๊ย ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ดีใจ ดีใจกับบอสโจดีใจกับแฟนคลับ
เออ ดีใจกับบอสโจดีใจกับ
อู๊ย
ถูก
พอหวยออกแล้วผมเปิดหน้าเฟซบอสโจเลยแบบอู๊ยฟ้าวแล่นมาหาสาวกุ๊กเลยว่า
อุ๊ย อืม ฟ้าวแล่นมาหาสาวกุ๊กเลยเอ้า สาวกุ๊ก
สาวกุ๊ก ข้อยคือบ่ได้ซื้อเลข
เออ
ข้อยคือบ่ถูกนำหมู่
เออ เรานึกว่าเลขออกมื้ออื่นเพิ่นว่า
เออ
เราก็ว่า เอ้า แม่นบ่ มื้อนี้วันที่เท่าใดซั้นเออ
เราลืมเราลืม สามสิบเอ็ด
แม่น เราก็ลืม เราก็คาไปซื้อนี่แหละ มื้ออื่นเราก็สิไปทำบุญแหมเออส่วน
อืม มื้ออื่นก็วันพระเนาะวัน
แม่นวันพระวันอาสาฬหบูชา
อาสาฬหบูชา
แล้วก็
มื้อรืนก็เข้าพรรษา
ต่อด้วยวันเข้าพรรษา แม่นค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม จั่งใดก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับคนที่ก็คือเป็นเศรษฐีใน
ทำบุญ อืม มื้อนี
ในงวดนี้แล้วกัน
้ในงวดนี้เออ
เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในประเทศไทย
แม่น
ส่วนผู้ใดบ่ถูกก็บ่เป็นหยังงวดหน้าเอาใหม่เรายังบ่มีดวง
บ่ต้องเสียใจงวดหน้าเอาใหม่ แม
เพิ่นบ่อกมาขนาดนี้แล้ว
น
อู้ ก็เสียดายอยู่อืม
อืมแต่ว่าก็การเล่นหวยการอิหยังนี่ก็คือว่าขอให้เล่นแบบพอประมาณอย่าเล่นเจ้าของที่แบบว่าให้
ครับผม อย่าให้เจ้าของเดือดร้อนอืม
ให้เบิดตัว เออเจ้าของเดือดร้อน เออ อย่าให้ผู้อื่นเดือดร้อนนำจั่งซี้แหม
แม่น
นั่นล่ะค่ะ ฝากไว้
ถ้าดวงมันสิมา ซื้อน้อยน้อยก็ถูก
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวก็ถูกแต่คันเราบ่มีดวง
แม่น ถูก
ลางเทื่อเราซื้อเป็นพู้นน่ะหน้ากระดาษก็บ่ถูกอืม
อืม ยัดปานใดก็บ่ได้ อืม นั่นแหละ คันบ่ซื้อเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า
นี่ก็ แม่น
เออ
แต่คนถูกหวยหลายงวดก็มีอีหลี เว้าถึงเนาะ เขาว่าโชคเพิ่นมา
อืมมีเพิ่นมีโชคทางนั้น
เพิ่นมีดวงเนาะ
แม่น เพิ่นก็ต่อบุญนี่แหละ
อืม
บางเทื่อเพิ่นก็ถือไง ถือเรื่องบุญ
อื
เพิ่นก็ได้ลาภมาแล้วจั่งซี้
อ ๆ ๆ ๆ
เหมือนลาภลอย ทุกขลาภจั่งซี้เขาเอิ้นเออ
อืม
เพิ่นก็สิไปต่อบุญเพิ่นอีกเรื่อยเรื่อย เพิ่นก็สิถือมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจั่งซี้แหม
อื มอืม
เหมือนว่าเพิ่นไปไหว้วัดนี้ เพิ่นไปขอไว้ เพิ่นก็ไปต่อบุญนำเพิ่นจั่งซี้แหม
อ
เอ
ื
อ คนเราก็มี
ม
อ่า หม้องยึดติด หม้องศรัทธาจั่งซี้แหม
แม่ น ๆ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 
ที่ศรัทธา
อืม
อ่า นั่นแหละ เราก็ฝากเนาะ
ครับผม
อืม
เออ ก็มาเว้าให้พี่น้องฟังนี่ล่ะเห็นแล้วเราตื่นเต้นแหม
ให้เว้าให้พี่น้องฟัง
เราแบบว่าบ่คิดว่ามันสิออกมาตรงตรงขนาดนี้ไงสาวกุ๊กเพราะว่างวดก่อนก็ได้แล้ว
เออ อืม แม่นแม่นแม่น เราก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง
งวดนี้ก็มาได้อีก เอาต่อไปทีนี้
อืม
ทุกคนไม่ว่าจะใกล้หวยออก ทุกคนต้องเข้าหน้าเฟซบอสโจไว้เลย
เออๆๆเข้าเข้า
ว่าบอสโจสิเว้าหยังให้โชคเฮาบ่เฮาไปตีความหยังได้บ่จังซี่แหม
แม่น เชื่อว่าแฟนคลับเพิ่นก็ต้องกดกระดิ่งไว้อยู่แล้วแหละถ้า
อืม แม่น
ถ้าเบิ่งอยู่ตลอด
ตอนนี้บอสโจกับอุ๋งอิ๋งนี่
เออ
เป็นความหวังของ
อืม
คนในประเทศเลยเด้ เป็นความหวังของหมู่บ้านได้สาวกุกเออ
อืม แม่น แม่น ความหวังของทุกคน ของเราก็
เนาะ
ถ้าเรามีโชคนำเพิ่นเนาะงวดหน้าเราก็จั่งเบิ่งใหม่เนาะ
อ่าคันแม่นเฮามีโชคเฮาก็สิถูก
ถ้าเพิ่นให้โชคเนาะอืม ถ้าเราถูก
อืม
อืม ไปเราไปเว้าข่าวอื่นไปละค่ะ
ไปครับผม